สวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะแล้ววันนี้ครับเรามาอยู่กับการรีวิวผู้รักษาประตูสุดเก่านะของอินเตอร์มิลานนะครับ นั่นก็คือ S.Handanovic นะครับในเวอร์ชัน Player of the Week นะโอ้โหหลังจากที่ผมเล่นเข้ามาเนี่ยผมยกให้เขาเป็นตัวบั๊กของเกมเลยเป็นผู้รักษาที่ตัวบั๊กเลยนะครับคืออายุเขา38แล้วอะแต่พอแบบเล่นจริงๆแบบมันทำได้ดีอะมันทำได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ ตอนแรกที่ได้มานะครับคือไม่ได้คิดเลยนะว่ามันจะดีขนาดเนี้ยเพราะว่าตอนเห็นอายุนะว่า38แต่ว่า stat ข้างในมันค่อนข้างดูดีนะแต่ว่าพอเล่นจริงๆมันก็ดีด้วยอ่ะเพราะว่าผมเคยแบบเจอนะแบบผู้รักษาประตูที่อายุเยอะๆนะครับก็ stat ดีๆแบบเนี้ยแม่งเล่นแบบไม่ค่อยดีเลยอ่ะแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่อ่ะแม่งอายุเยอะก็จริงแต่แม่งมันเล่นดีครับ เล่นดีซะจนผมต้องยกฉายาให้เลยว่าเป็นจอมเซฟปาฏิหาริย์แบบของแท้เลยนะใครที่มี S.Handanovic ในเวอร์ชันนี้อยู่นะครับก็ลองเล่นดูนะเผื่ออาจจะถูกใจคุณผู้ชมก็ได้นะครับ และผมเนี่ยจะเปรียบเทียบค่าพลังให้ดูด้วยนะว่าไอ้ S.Handanovic ในเวอร์ชันนี้นะมันแตกต่างกับเวอร์ชันอื่นๆยังไงกันบ้างนะครับเผื่อแบบ มีคนสนใจไงแบบว่าจะสุ่มเอาตัวนี้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบค่าพลังให้ดูด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาดูค่าพลังของเขากันก่อนก็แล้วกันนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า S.Handanovic ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันอายุ38ปีนะแล้วก็สูง193นะครับสูงมากนะแล้วก็เท้าที่ถนัดเนี่ยก็ คือเท้าขวานะครับผมส่วนสไตล์ก็เป็น defensive goalkeeper นะแบบเป็นโกแบบเน้นเฝ้าเสาประตูนะครับไม่เน้นออกมาตัดบอลนะ ส่วนค่าพลังของเขานะครับดูที่ GK เนาะ ปฏิกิริยานี่88เลยนะการต่อยบอล80ครับการปัดบอลนี่86นะแล้วก็ความเร็วในการตอบสนองนะครับ87นะแล้วก็การเข้าถึงบอลนี่80เลยนะครับก็ดูค่าพลังเอานะก็ถือว่าดูดีนะครับแต่อาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยในการต่อยบอลแล้วก็การเข้าถึงบอลแล้วก็ ก็เป็นเรื่องปกติอ่ะคือเขาเป็นสไตล์แบบ defensive นะครับเป็นแบบเน้นเฝ้าเสาเนาะโอ้ kick power 81เลยเหรอโอ้ jumping 68เองครับคือค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็เท้าที่ไม่ถนัดก็ใช้ได้ในระดับกลางๆนะครับผมส่วน skill ก็มีประมาณนี้มี skill ต่อยบอลครับมี skill โยนบอลยาวแล้วก็มี skill เซฟจุดโทษได้ดีนะอันนี้คือผมชอบมากนะครับผม skill เซฟจุดโทษได้ดีนะแล้วก็ค่าพลังสูงสุดนะครับก็อยู่ที่95นะก็ถือว่า โอเคไหมก็กลางๆนะครับสำหรับเรื่อง stat สูงสุดของเขานะ ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับ S.Handanovic ในเวอร์ชันนี้นะครับที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ skill นะ นั่นก็คือ skill เซฟจุดโทษได้ดีนั่นเองนะครับเวลาแบบ โดนจุดโทษอะไรเงี้ยเวลาแบบกดปัดปุ๊บมันก็จะพุ่งไปแบบพุ่งไปปัดบอลแบบจริงๆเลยอ่ะมันค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าผมเคยเล่นนะเอดิสันเนี่ยเนี่ยเลยคือมันก็มี skill เซฟจุดโทษดีนะครับแต่ว่าเวลาแบบกดปัดไปเซฟอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้กระโดดพุ่งไปเซฟเลยมันกระโดดอยู่กับที่อ่ะแล้วมันก็ค่อยเอียงตัวไปเซฟคือแบบ อะไรวะ <laughs> คือผมไม่รู้นะว่าใครที่ใช้เอดิสันแบบมันจะเจอไปผมหรือเปล่าแต่ผมเจอนะแบบเจอบ่อยด้วยคือมันไม่พุ่งอ่ะมันกระโดดอยู่กับที่แล้วมันค่อยเอียงตัว มันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากครับแต่ว่าตัวนี้ก็ทำได้ดีเนาะมี skill เซฟจุดโทษได้ดีแล้วก็เวลากดปัดมันก็พุ่งไปเซฟได้ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังกันก่อนก็แล้วกันไม่ใช่ค่าพลังเรามาเปรียบเทียบค่าพลังกันบ้างนะอันแรกเนี่ยก็เปรียบเทียบกับเวอร์ชัน standard นะครับผมก็ไม่ต้องดูอะไรมากก็ดูที่ GK เลยนะ ก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วก็ค่อนข้าง เสียเปรียบนิดนึงละมั้งแล้วก็ค่าพลังกระโดดด้วยนะครับตั้ง standard นี่ทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะร่าง Player of the Week เนี่ยโอ้โหค่าพลังกระโดดได้น้อยมากนะครับผมก็อาจจะเสียเปรียบนะในค่าพลังกระโดดนะครับผม นะส่วนร่างต่อไปก็คือร่างของแพ็คนั่นเองแพ็คอินเตอร์มิลานนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยดูค่าพลังGK อย่างเดียวเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะก็บวก1บวก2นะครับแบบแตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับแต่ว่าค่าพลังกระโดดเวอร์ชั่นของแพ็คอินเตอร์มิลานก็ยังได้เปรียบอยู่ดีนะโอ้โห เวอร์ชันนี้ถ้าเวลากระโดดเจอแบบลูกที่มันต้องใช้การกระโดดนะก็อาจจะเสียเปรียบนิดหนึ่งนะครับไม่นิดหนึ่งแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็นี่เป็นแพ็ค ที่ให้เปิดไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็น feature ที่ให้เปิดนะนานมาแล้วแหละ ก็ประมาณนี้เลยค่าพลัง ก็แตกต่างกันแค่บวก1บวก2เอ้ยไม่ใช่บวก1บวก1ลบ1เองนะคือนิดๆหน่อยๆเองนะครับแล้วก็ที่เห็นแบบแตกต่างที่สุดก็คือค่าพลังกระโดด โอ้เวอร์ชันของที่เวอร์ชันเก่าๆอ่ะเวอร์ชัน future ก็ยังทำได้ดีกว่าอยู่ดีนะครับก็โดยรวมนะครับค่าพลังของ GK นะก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะในกับถ้าเปรียบกับเวอร์ชันอื่นนะครับผมแต่ว่าค่าพลังกระโดดเนี่ยโอ้โหเวอร์ชันนี้ด้อยที่สุดแล้วนะครับ <laughs> มันจะดีใจเสียใจดีวะเนี่ยค่าพลังกระโดดมันน้อยนะครับผมก็อาจจะลำบากนิดนึงนะเวลาแบบเจอลูกที่แบบมันจะต้องแบบกระโดดเซฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะเพราะว่าแบบถ้าเจอแบบลูกที่มันต้องกระโดดเซฟอะไรเงี้ยคือส่วนมากเขาก็ไม่กระโดดอยู่แล้วเพราะว่าตัวเขามันใหญ่แล้วนะครับตัวเขามันสูงอ่ะคือไม่ต้องกระโดดก็ได้แค่เอื้อมมือไปก็ปัดได้แล้วอะไรประมาณนี้นะก็ นั่นแหละก็อาจจะเสียเปรียบแค่ในบางจังหวะบางลูกเท่านั้นนะครับผมในเรื่องของการกระโดดเนาะ ส่วนเรื่องของปฏิกิริยานะครับโอ้โหอันนี้ผมชอบมากคือปฏิกิริยาของเขาเนี่ยมันสูงนะ88เลยนะครับในค่าพลังอ่ะ พอเล่นจริงๆมันก็แบบมันก็ดีจริงๆอ่ะ เวลาแบบมันไม่สนนะครับว่าลูกมันจะเข้ากรอบหรือว่ามันไม่เข้ากรอบนะคือมันจะออกท่าออกทางก่อนตลอดนะครับ มันเป็นตัวที่มันไม่ได้อยู่นิ่งๆอ่ะเวลาแบบ อีกฝั่งหนึ่งยิงมามันไม่ได้แบบยืนดูเฉยๆอ่ะคือมันแบบจะออกท่าออกทางตลอด ถึงแม้ว่ามันจะ ฝ่ายศัตรูเนี่ยมันจะยิงแบบ เลยคานไปแล้วมันก็จะกระโดดปัดไปก่อนทำท่าปัดไปก่อนนะครับมันจะโดนหรือไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่งนะหรือว่าจะเตะออกข้างอะไรมันก็จะวิ่งไปปิดมุมไว้ก่อนนะเผื่อมันมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างแบบทำให้บอลเข้าอะไรเงี้ยอันนี้ก็มันก็ดีอันนี้ผมชอบมันไม่ได้ยืนโง่ๆไงอันนี้คือผมชอบอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้บอกนะครับว่าตัวนี้มันเหนียวหรือไม่เหนียวนะเพราะว่าผมไม่สามารถตัดสินได้นะครับแล้วแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็มันขึ้นอยู่กับคนที่เล่นด้วยนะครับผมคือผมบอกได้แค่ว่าแต่ละอย่างที่เขาทำเนี่ยมันทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับ คือมันตัดสินไม่ได้อยู่แล้วแหละว่ามันเหนียวหรือไม่เหนียวนะครับเพราะว่าเวลาเจอลูกจ่อๆอะไรเงี้ยมันก็เข้าอยู่แล้วนะมันก็เป็นเรื่องปกติของผู้รักษาประตูอยู่แล้วนะครับมาเรามากันต่อครับนั่นก็คือเรื่องของการจับบอลนะการจับบอลเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าส่วนมากอ่ะ เขาไม่ค่อยจับบอลสักเท่าไหร่นะคือแบบถ้าเวลาศัตรูยิงมา เขาจับบอลดีไหมมันก็จับบอลดีนะครับแต่ว่าส่วนมากเขาไม่จับส่วนมากเขาจะแบบเอามือป้องกันไว้ให้บอลมันกระดอนไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับ ผมก็เลยมองว่าการจับบอลของเขามันก็โอเคมันไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับผมส่วนเรื่องการปัดบอลนะ เรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าเขาทำได้ดีนะครับผมทั้งที่เขามีค่าพลังในการกระโดดที่น้อยนะน้อยมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาทำได้ดีนะเวลาศัตรูยิงมามันก็จะปัดนะครับแบบกระโดดปัดนิดหนึ่งกระโดดนิดหนึ่งเวลาปัดมันก็ปัดได้ดีคือมันปัดออกนอกกรอบเขตโทษนะครับหรือว่ามันปัดแบบ ให้พ้นประตูไปเลยคือมันจะปัดแบบนั้นอ่ะคือมันจะมีบางตัวให้แบบปัดแบบ ปัดเข้าสนามอ่ะ แล้วปัดแบบให้แบบเข้าในกรอบเขตโทษปัดให้ศัตรูอ่ะคือมันมีเลยคือผมเคยใช้อยู่แบบโอ้โห ไม่โคตรน่าหงุดหงิดเลยนะแต่ว่าตัวนี้มันโอเคมันทำได้ดีคือมันปัดได้ดีเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะเสียเปรียบในบางจังหวะนะแบบเรายืนอยู่เสาแรกใช่ไหมแล้วแบบศัตรูมันยิงไปเสาสองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีบ้างนะที่แบบเราไม่สามารถกระโดดเซฟได้ทันอ่ะมันอาจจะมีบ้างนะ หรือว่าจะเป็นลูกซ้ำสองนะครับหรือว่าลูกจากแถวสองอ่ะแบบว่า เราปัดไปแล้วรอบแรกแล้วทีเนี้ยเราอยู่ห่างโกแล้วทีนี้มันยิงมาอีกรอบอ่ะคือ ลูกอย่างนั้นอ่ะมันเซฟไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าค่าพลังกระโดดของเขามันก็ไม่ได้เยอะด้วยนะ มันก็เลยทำให้ไอ้จังหวะแบบนั้นอ่ะมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคือเขาทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าหากเจอจังหวะแบบนั้นนะเพราะว่านั่นแหละค่าพลังกระโดดของเขามันน้อยนะครับผมนั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องของการปัดบอลเนาะ ส่วนเรื่องของการ ความไวในการตอบสนองนะครับโอ้โหนี่ผมมองว่ามันทำได้ดีมาก แม่งทำได้ดีเวอร์เลยอ่ะ ผมถึงได้ยกฉายาให้ไงว่ามันเป็นจอมเซฟปาฏิหาริย์แบบของแท้เลยนะครับเวลาแบบเจอลูกแบบอุบิเหตุนะแบบ ศัตรูยิงมาแล้วมันฉลับกองหลังของเราแบบบอลมันเปลี่ยนทางกระทันหันอ่ะเขาก็เซฟได้นะเว้ย หรือจะเป็นลูกยิงจ่อๆนะครับเขาก็เซฟได้นะหรือจะเป็นลูกโหม่งแบบจ่อๆเขาก็เซฟได้เหมือนกันนะครับ คือโอ้โหปฏิกิริยาในความไวในการตอบสนองคือโอ้โหมันดีมาก <laughs> ดีเกินที่คิดไว้เยอะทั้งที่อายุ58แต่ว่า ความไวในการตอบสนองคือมันดีมากนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องของการเข้าถึงบอลนะการเข้าถึงบอลก็มองว่าโอเคนะไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่า play style ของเขามันเป็น defensive goalkeeper เป็น goalkeeper เน้นเฝ้าเสาอ่ะมันไม่ได้เน้นออกมาตัดบอลสักเท่าไหร่นะครับผมก็มองว่ามันก็โอเคนะมันไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะครับผมนะ ก็โอเคผมก็ มีประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิว Handanovic นะครับในเวอร์ชัน Player of the Week นะก็ ไปตัดสินใจกันเองนะครับว่าจะสุ่มหาดีหรือเปล่านะหรือว่าใครที่มีอยู่นะก็แนะนำให้ลองเล่นดูนะเผื่อจะถูกใจก็ได้นะครับผม ส่วนตัวผมก็มองว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็น่าใช้งานมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะโอเคถ้าหากใครดูคลิปนี้เนี่ยแล้วชอบนะครับก็ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือพูดแบบติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time goodbye.